สวัสดีค่ะ บิวนะคะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ อาชีพนะคะ เป็นวิศวกร แล้วก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นคนใต้นะคะ มาจากนครศรีธรรมราช แล้วก็มาจัดฟันที่ Doctor T Dental Clinic ค่ะ ค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าบิวเนี่ยเป็นเอ่อเคสที่มีปัญหาเอ่อฟันล่างครอบฟันบน แล้วก็เอ่อคางยื่น แล้วก็ฟันซ้อนเก แล้วบิวเนี่ยได้ ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ที่คลินิกอื่นๆเนี่ยมาก่อนหน้าเนี่ยหลายที่ แล้วก็คุณหมอแต่ละท่านนะคะ ก็บอกว่า เอ่อเคสเราเนี่ยต้อง ผ่าตัดร่วมด้วย ซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบกลัวด้วยหนึ่ง แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายก็น่าจะสูง เราก็เลย ลังเลในการตัดสินใจในการที่จะทำการรักษา แต่ แต่ก็เกือบที่จะเอ่อ จัดฟันในครั้งนั้นไปแล้ว แต่ก็เริ่มไม่มั่นใจจนวันหนึ่งเนี่ยมาเจอ เอ่อคลินิก Doctor T นะคะทาง Facebook ค่ะ ก็เลยได้ลองเข้าไปศึกษาดู แล้วก็ดูเคสต่างๆของคุณหมอนะคะ ที่คุณหมอทำการรีวิวไว้ของคนไข้แต่ละเคสที่มีปัญหา แล้วเราก็เจอว่า เอ่อคุณหมอเนี่ยมีทั้งความรู้ความสามารถ แล้วก็มีทั้งประสบการณ์ที่มาจากต่างประเทศ เอ่อได้รับ American Board ซึ่งมันทำให้เราเกิดความมั่นใจ ก็เลยลองโทรเข้ามานัด แล้วก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ เอ่อ วันที่เข้ามานะคะ ก็คุณหมอก็แนะนำแล้วก็แจ้งเราเลยว่า คือถามเราเลยว่าเราเนี่ยอยากอยากอยากผ่าไหม หรือว่าไม่อยากผ่าตัวเราเนี่ยไม่อยากผ่าตัดเพราะว่าเรากลัว คุณหมอก็บอกว่าไม่ผ่าได้นะ เคสเคสบิวไม่ผ่าได้ แล้วก็มันจะได้ประมาณหมอก็อธิบายให้เราเห็นภาพหมดเลย ทุกข้อเอ่อทุกทุกคำถามที่มันค้างคาในใจเราเนี่ยเราถามคุณหมอแล้วคุณหมอสามารถที่จะตอบได้หมดเลย มันก็เลยทำให้ตัดสินใจที่จะจัดฟันตั้งแต่วันนั้นเลย ก็คือไม่ไม่ได้กลับไปตัดสินใจที่บ้านแล้ว ก็คือมัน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 ครบมันจบมันทุกอย่างมันเคลียร์ข้อข้องใจของเราได้หมด แล้วคุณหมอก็คือแบบตอบได้แบบที่เราต้องการ แล้วก็เราเชื่อมั่นมั่นใจในคำตอบของคุณหมอ ก็เลยทำให้บิวตัดสินใจจัดฟันที่นี่ค่ะค่ะ หลังจากที่บิวได้ติดเครื่องมือนะคะ ก็คือของบิวเนี่ยจะต้องติดเครื่องมือด้านบนก่อน คุณหมอติดด้านบนให้เสร็จถึงจะค่อยไปติดด้านล่าง หลังจากที่บิวติดไปหนึ่งเดือนแรกนะคะบิวก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของด้านบนที่ฟันเริ่มเรียงแล้วก็ประมาณหกเดือนนะคะถึงจะเอ่อเห็นว่าฟันล่างคล่อมบนของบิวเนี่ยคือเริ่มดีขึ้นก็คือจากที่มันยื่นมากๆเนี่ยมันก็ยุบเข้าไปแล้วก็คือเราจะสังเกตชัดมากจากด้านข้างก็คือมีคนทักเลยว่าแบบเออมันดีขึ้นนะเออเออรูปหน้าด้านข้างเธออะไรอย่างเงี้ยคือมันดีขึ้นมันดูดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเนี่ยมั่นใจเวลาเราพูดคุยจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราไม่ไม่ค่อยกล้าที่จะที่จะยิ้มหรือว่าพูดคุยกับคนมากนะคือเราเป็นคนที่ชอบพูดอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อ ฟันเรามันคล่อมแล้วก็มันไม่สวยอะค่ะเวลาเรายิ้มเราจะเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาทันทีแต่ว่าแค่ประมาณหกเดือนนะคะที่จัดฟันกับที่นี่ทำให้ให้เราเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเยอะมากคือเรากล้าที่จะคุยกับคนอื่นยิ้มให้คนอื่นแบบเต็มที่ไปเลยค่ะเพราะว่ามันสวยตั้งแต่หกเดือนแรกแล้วก็สวยมากด้วยสำหรับตัวเราอะนะคะเราพอใจมากค่ะ ค่ะสำหรับความประทับใจ หลายๆอย่างนะคะสำหรับ Doctor T Dental Clinic นะคะมันเป็นความประทับใจเริ่มมาตั้งแต่ของคุณหมอหมอมาถึงพี่ๆพนักงานทุกคนแล้วก็บรรยากาศภายในคลินิกอะนะคะเหมือนกับเราเนี่ยกลับมาเจอคนคุ้นเคยคนรู้จักคือแบบพนักงานทุกคนพี่ๆทุกคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดคุยด้วยความเป็นห่วงสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างพัฒนาไปถึงไหนแล้วการจัดฟันของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณหมอก็คือใส่ใจในรายละเอียดความกังวลของเราทุกๆอย่างไม่ว่าคือเรา เรากังวลตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถสอบถามคุณหมอได้หมดเลยแล้วคุณหมอก็จะแก้ในจุดบกพร่องต่างๆที่เราเนี่ยมีความกังวลจนถึง จุดสุดท้ายวันสุดท้ายก่อนที่จะถอดเครื่องมือคุณหมอก็จะแก้ให้โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเอ่อกังวลในในจุดจุดนั้นอีกแล้วสำหรับบิวเนี่ยอย่างที่มันเป็นปัญหาที่บิวคิดว่าไม่สามารถแก้ได้เนี่ยคุณหมอก็ช่วยให้แบบมันเดินทางมาจนวันนี้นะคะก็คือวันนี้บิวก็มาถอดเครื่องมือแล้วแล้วก็รู้สึกเอ่อ happy มากว่าเรามีรอยยิ้มที่สวยเหมือนที่เราอยากจะได้แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันครบจบหมดเลยที่นี่ที่เดียวแล้วก็บิวมั่นใจมากเลยค่ะว่าฟันสวยชุดนี้ของบิวเนี่ยจะต้องอยู่กับบิวไปตลอดชีวิตแน่ๆเพราะว่า บิวเชื่อมือในทีมของ Doctor T Dental Clinic ค่ะค่ะหลังจากที่บิวได้จัดฟันกับ Doctor T Dental Clinic นะคะก็คือเวลาเราไปเจอเพื่อนหรือว่าเจอคนรู้จักเจอคนคุ้นเคยที่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็คือมีแต่คนทักว่าเออหน้าเปลี่ยนสวยขึ้นดูดีขึ้นนะก็คืออันนี้ก็คือต้องยกเครดิตให้กับ การจัดฟันเลยค่ะ เพราะว่าบิวไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนอกจากจัดฟันอย่างเดียว จริงๆ ภายในระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแบบการจัดฟันเนี่ยช่วยให้บิวเนี่ยดูดีขึ้นแล้วก็มั่นใจขึ้น มั่นใจขึ้นมากจากที่แบบความไม่มั่นใจในการพูดของเราเนี่ยกับคนอื่น เราอยากพูดนะ แต่เราไม่มั่นใจ กลายเป็นว่าเราอ่ะพูดได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบเรายิ้มได้สุดแบบที่เราอยากจะยิ้ม เพราะว่าเรามั่นใจมากว่ารอยยิ้มเราสวยแน่ๆ คนที่เห็นเนี่ยเขาก็จะต้องแบบเออประทับใจในรอยยิ้มของเรา ก็ไม่เสียแรงเลยค่ะที่บิวเนี่ยบินมาจากนครศรีธรรมราช บิวบินมาจากนครศรีธรรมราชทุกเดือน เพื่อที่จะมาปรับเครื่องมือกับคุณหมอนะคะ ก็คือมันคือความมั่นใจเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจค่ะสำหรับ Doctor T Dental Clinic ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะ มองหากำลังมองหา คลินิกในการจัดฟันอยู่นะคะ ก็อยากจะแนะนำ Doctor T Dental Clinic นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือนอกจากคุณหมอเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถระดับ American Board แล้ว ซึ่งไม่ได้เยอะนะคะในประเทศไทยที่จะแบบเออมีคุณหมอระดับนี้ ซึ่งอยากให้คนที่สนใจอยู่เนี่ยลองเข้ามาดูมาศึกษาเคสต่างๆของคุณหมอนะคะ เพราะคุณหมอสามารถจัดฟันแล้วก็แก้ไขปัญหาเคสที่ยากๆเนี่ยต่างๆได้เยอะ ซึ่งอยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถาม กับทางคลินิกค่ะ เพราะว่าจะมีพี่ๆ มีพี่ปอนะคะ ที่จะเป็นคนดูแล แล้วก็แนะนำปัญหาการแก้ปัญหาเบื้องต้น แนะนำเราว่าเราควรที่จะจัดยังไง หรือว่าใช้วิธีไหนในการจัด เพราะว่าการจัดฟันของแต่ละคนเนี่ยมันมันแตกต่างกันแล้วแต่ปัญหาของคนนั้นๆว่าเอ่อเป็นปัญหายังไง จะต้องจัดฟันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้วิธีไหนพี่ปอก็จะเป็นคนแนะนำให้ให้เราเนี่ยจะได้เดินถูกทาง แล้วก็ส่งต่อให้กับคุณหมอประเมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากจะฝากให้เข้ามาดูนะคะว่าคนที่ตัดสินใจเลือกจัดฟันกับที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บิวจัดฟันเสร็จแล้วนะคะ เย้